ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนชุดกันไปเล่นกิจกรรมของที่นี่กันนะคะทุกท่าน
เอางี้ประวัติเคยป้าเคยกระโดดหอไปกระโดดหอไปกระโดดหอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเจ้ไฝหัวโปกไร้นมอารมณ์เกินหญิงตัวที่ไฝทุกตาตัวที่สวยที่สุดในโลกวันนี้พามาเที่ยวที่ทุเรียนแลนด์จังหวัดจันทบุรีนะคะ แล้ววันนี้เราจะดูกิจกรรมของทุเรียนแลนด์ที่จันทบุรีจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋วกันก่อนค่ะ เราจะพาทุกท่านมาซื้อตั๋วกันนะคะ
ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นคือมาสามท่านจ่ายสองท่านนะคะ ทุกชุดทุกเซตค่ะ
ก็เดี๋ยวจะ วันนี้ก็เราเล่นคนเดียวนะครับแม่แม่ไม่กล้าเล่นเพราะว่ากิจกรรมอันนี้หวาดเสียวนิดนึงแต่ทีนี้ทางที่นี่มีประกันให้เนาะ
มีค่ะประกันให้ฟรีจ้ะ
เล่น ประกันฟรีราคา390 690แล้วก็890ในนี้ก็จะเป็นพวกของฝากนะคะของที่นี่
เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเข้าไปแต่งตัวเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นการทำประกันนะคะในการเล่นกิจกรรมของที่นี่นะคะทุเรียนแลนด์จันทบุรีค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีการไปเปลี่ยนชุดในการทำกิจกรรมที่นี่นะคะ
เลยมาเที่ยวกับลูกชายนี่เขามีเลยเปิดดูที่อยากไปสอบถามแล้วบอกไปกิจกรรมได้ก่อนกลับบ้าน อ๋อบ้านน้าอยู่
ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนชุดกันไปเล่นกิจกรรมของที่นี่กันนะคะทุกท่าน
ดูว่ามีใครบ้าง
L ตรงไหนคะ เรา S อ่ะ
บดอยู่ตรงไหน
ถ้าชุด L ของ คุณป้ายังไม่กลัวเลยนะคะทุกท่าน
ไม่กลัวไม่กลัว เอางี้ประวัติเคยป้าเคยกระโดดหอแต่
เป็นไงล่ะท่านผู้ชม
เออ คือเขาจะได้ไม่กังวลก็เห็นเรามีอายุ
โอเคค่ะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นกิจกรรมของเรากันนะคะที่ทาง ทุเรียนแลนด์จัดให้เราค่ะ อายุน้อยๆน้องๆเด็กๆก็สามารถเล่นได้นะคะท่านผู้ชม ยังไม่ทันไรหอบเริ่มแดกแล้วค่ะ รู้สึกว่า ขึ้นมาก็จะเหมือนเดินขึ้นภูเขาเหนื่อยหน่อยท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เกินความสามารถของทุกท่านนะจ๊ะลองมาดูเด็กๆยังเล่นได้เลยจ้ะ
ครับตัวอุปกรณ์ของเรา
ฐานแรกนะจ๊ะน้องๆก็จะขึ้นไปจ้ะ
จับไปด้วยครับ
กลัวไหมคะ
กลัวไหมลูก
<laughs>
ตึงแล้วอ่ะ
กลัวตั้งแต่นั่งรถแล้วอ่ะกลัวตั้งแต่นั่งรถแล้วอ่ะ
อ๋อ ล่าสุดมาถึงข้างบนนะคะก็จะเริ่มขาสั่น
เขาจะเหยียบไป
ท่านผู้ชม จะบอกว่า
ขาสั่น
ใจแรกก็เหมือนมันน่ากล้ามากอะ มาถึงแล้วก็แบบว่าโอ้ ไม่เคยเล่นอะไรหวาดเสียวอย่างนี้เลยค่ะท่านผู้ชม และทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไป
ร้านกาแฟ
นั่งรถกันต่อ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปที่ไหนไปดูกันนะคะในนี้แหละค่ะทุเรียนแลนด์ไปดูกันค่ะ หลังจากที่เราก็เล่น เครื่องเล่นสนุกสนุกกันนะคะเดี๋ยวเราเขาก็จะพาเรามาที่ ร้านกาแฟที่อยู่ในนี้ที่นี่ก็จะมีบ้านพักร้านอาหารนะคะท่านผู้ชมก็จะพาเดี๋ยวพาไปดูกันว่าร้านกาแฟเขาก็จะสวยขนาดไหนก็ต้องไปดูกันค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยแต่เลี้ยวได้ ไม่เห็นอ่ะ
อยู่อันไหนกันเนี่ย ห้องน้ำ รูปทุเรียน
เอาเลยครับ อันนี้พาแม่ๆนะคะแม่เผือก เจ๊หนูค่ะ
นี่
มันธนาค่ะ
ดูลูกนี้ก็ไม่มือแล้วไอ้เฟืองอ่ะอยู่ตรงกลางแดดก็มือ
นี่ค่ะฮอตสุดค่ะ ลอยกระทงสองคนค่ะ แม่ไรค่ะ
แม่กลัวกล้องค่ะใกล้เกินแม่กลัวแม่อ้วนค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็เที่ยวเสร็จแล้วแล้วก็ เล่นกิจกรรมผจญภัยเสร็จแล้ว ก็อยากจะบอกกับทุกท่านนะคะว่าสนุก แล้วก็กิจกรรมที่นี่ มีกิจกรรมให้ทุกท่านได้เล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารและกาแฟห้องพัก แล้วก็การผจญภัยนะคะ ก็อยากจะชวนทุกท่านมาเที่ยวที่สวนทุเรียนแลนด์จันทบุรีสำหรับวันนี้เจ๊ไฝหัวโปกไร้นมอารมณ์เกินหญิงตุ๊ดที่มีไฝตรงตาตุ๊ดที่สวยที่สุดในโลก ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ EP หน้าจะไปไหน โปรดติดตามและกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้เจ้ไฝด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ไฝหัวโปก เจ๊ไฝหัวโปก